กลับมาอีกครั้งกับสัมมนา Elliott Wave เครื่องทำเงินรุ่นที่ สาม ตอนไล่ล่าหาสาม โดยครูไก่กนิษฐารอดดำ กับลูกเล่นที่มากกว่าเดิม พร้อมทีม support สำหรับมือใหม่ รีบจองด่วนวันนี้ โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม หรือทาง ไลน์ ไอ ดี แล้วพบกันวันที่ สาม สี่ และ สิบ ตุลาคมนี้ ที่โรงแรมแมนดารินสามย่านที่เก่าเวลาเดิม จัดโดย Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ตีกลับมาเป็นบวกกันอยู่ตอนนี้นะ
ครับก็บวกบางๆนะครับผม
เพราะเหตุ ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ในส่วนตัว เซ็ต ห้าสิบ Series Z นะครับ
ค่ะ
ก็ยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ ถ้ามองตัวเซ็ต
ค่ะขาลอง
ห้าสิบ เอง long ก็น่าจะได้เปรียบอยู่ ก็ยังคงถือ long ต่อนะครับ
ถือลองต่อ
แนวต้านก็ แปดหกศูนย์ แปดหกห้า นะครับ
แปดหกศูนย์ ใกล้แล้วเนาะ
ครับผม แล้วก็อีกต้านหนึ่งก็บริเวณที่ แปดเจ็ดสี่ นะครับ
แปดเจ็ดสี่ ขึ้นข้างบนเลยนะ
ครับผม
อืม
แนวรับนะครับ ก็สองแนวนะครับ บริเวณ แปดห้าศูนย์ นะครับ กับ แปดสี่สี่ ถ้าหลุด แปดสี่สี่ เนี่ยนะครับ ภาพไม่ดีนะครับ ก็ต้อง หลบไปครับผมครับ
Stop loss อืม ตายละ
ครับในส่วนตัวภาพตลาดเองเนี่ยนะครับ
แนวรับ
ก็คงดูค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
คือมันมีคำถามเข้ามาว่า ตอนนี้ตลาดนะครับ ต้องการตัวเลขเศรษฐกิจโลกในลักษณะไหนนะครับ
อืม
โดยเฉพาะตัวฝากฝั่งสหรัฐเองเนี่ยนะครับ เพราะว่าทุกคนก็กังวลในเรื่องตัวดอกเบี้ยขาขึ้น ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจดี สหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วไหมนะครับ ตลาดกังวลในเรื่องตัวดอกเบี้ยไหม คือถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามุมมองเราเนี่ยเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตัวสินทรัพย์เสี่ยงโลกเนี่ยมีการปรับพอร์ตในเรื่องตัวความกังวลของการขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับ น่าจะบ่งชี้ได้ว่าตลาดต้องการให้ตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งอเมริกาเนี่ยออกมาในเชิงบวกมากกว่า ก็คือตัวเลขต้องออกมาดีนะครับ ตัวเลขการจ้างงานคืนนี้นะครับ ที่ตลาดมองไว้ที่ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย น่าจะออกมา in line ครับ หรือการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับ สองแสน ตำแหน่งนะครับ ออกมามากกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้หรือ in line เนี่ย ตลาดน่าจะตอบรับบวกมากกว่านะครับ เพราะมันมีการบ่งชี้ถึงเศรษฐกิจ เอ่อ ยู เอส นะครับ หรือสหรัฐเนี่ย เป็นภาพของการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งนะครับ
อืม
ก็จะลดความกังวลในเรื่องตัวเศรษฐกิจโลกที่เป็นภาพการชะลอตัวได้ แล้วก็ตัวสินทรัพย์เองเสี่ยงเองเนี่ยก็มีการปรับฐานนะครับ
ค่ะ
รองรับเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ในตัวนี้ผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยรอตัวเลขที่ดีนะครับมากกว่านะครับ น่าจะออกมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงโลกก็จะตอบรับบวกจากตัวเลขเศรษฐกิจโลกที่เป็นภาพการชะลอการขยายตัว
ค่ะ
ส่วนในประเทศเองนะครับ
อืม
ก็สัปดาห์หน้าก็รอดูนะครับว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาบ้างนะครับ เรื่องที่หารือกันอยู่นะครับ เรื่องตัวแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ที่จะทำร่วมกับตัวภาคเอกชน
ค่ะ
แล้วก็เรื่องตัวมาตรการอสังหาริมทรัพย์ที่มีการเสนอขึ้นมาเนี่ยนะครับจะมีการหยิบมาพิจารณาหรือไม่นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับที่ ตลาดโฟกัสก็คือเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับที่คงค้างอยู่มา สองจุดแปด แสนล้านบาท เรื่องตัวกองทุนหมู่บ้านต่างๆนะครับเรื่องตัวงบลงทุนที่มีการตั้งงบประมาณเพื่อรอเบิกจ่ายนะครับจะสามารถจ่ายได้เต็มที่ไหมนะครับซึ่งตัวนี้เองจะเป็นตัวที่ค่อยๆฟื้นความเชื่อมั่นโดยรวมเพราะฉะนั้นภาพตลาดก็คงต้องรอนะครับมันจะเป็นการแกว่งตัวแคบๆนะครับตามเทรนด์ต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็รอตัวเลขของไทยนะครับที่จะออกมาพิสูจเพื่อจะเป็นการดึงความเชื่อมั่นขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดสัปดาห์หน้าเนี่ยผมมองแนวต้านดัชนีนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ กับ หนึ่งพัน สามร้อยแปดสิบ นะครับเป็นแนวต้านนะครับ แนวรับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับกับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ครับผม
ค่ะ ก็กรอบเดิมนะที่เห็น
กรอบเดิมครับก็กรอบเท่าเดิมนะตลาดก็แกว่งแบบนี้นะครับเป็นการย่ำฐานมาหนึ่งสัปดาห์นะครับสัปดาห์หน้าก็ยังคงแบบนี้อยู่
หนึ่งสามสามเจ็ดอืม อืมอืม
เรื่องตัวหุ้นลงทุนนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าจะมองเทรนหลักที่เรามองก่อนก็ ธีม quarter สี่ของผมก็คือ back to urbanization นะครับมองในเรื่องการขยายตัวนะครับของสังคมเมืองสู่ต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะกลับมากับเทรนด์การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็เรื่องการบริโภคโดยรวมนะครับที่มันชะลอตัวมาสองปีเนี่ยเรามองจะฟื้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเป็นตัว global นะครับที่จะเป็นเทรนด์ของการแกว่งตัวขึ้นต่อเนื่อง ที่สิบสามบาทนะครับ แนวรับ ก็ยกขึ้นมานะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ ไม่ควรย่อหลุดนะครับสำหรับคนเล่นรอบ
ค่ะ
ครับอีกสองเอ่อจริงๆ quarter สี่เนี่ย top pick มันมีอยู่หกตัวนะครับผมพูดยาวๆแล้วกันก็เป็น Home Pro นะครับ ตัว KAMART นะครับตัว ซี เค โอ ที แล้วก็ตัว ดี ซี ซี นะครับ หกตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับการซื้อลงทุนนะครับส่วนตัวที่เด่นๆระยะสั้นนะครับก็จะมีตัว หุ้น ในธีมของ Soft Commodity นะครับ ตัว เค เอส แอล นะครับ
ค่ะ
กับตัว BRR นะครับที่น่าสนใจเพราะราคาน้ำตาลเนี่ยนะครับเป็นเทรนด์ของการแกว่งตัวขึ้นจริงๆราคาน้ำตาลเนี่ยทำ
ค่ะ
high ในรอบ ยี่สิบ สัปดาห์นะพี่ม่อน ขึ้นมาหลักๆก็คือ
ค่ะ
supply ในบราซิลหดไปเยอะนะครับจากสภาพอากาศที่เลวร้ายที่เราเรียกกันว่าเอลนิโญนะครับ
ค่ะ ที่บราซิล
ก็ทำให้ตัวราคาน้ำตาลเนี่ยกระตุกขึ้นมา
ค่ะ
ภาพปีหน้าเนี่ย Soft Commodity จะบอกว่า มันจะเป็นเทรนด์ของตัวราคาขึ้น แต่ว่าปริมาณโดยรวมเนี่ยกำลังการผลิตโดยรวมอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่มันจะดีกว่านะครับเพราะปีหน้าเนี่ยคือราคาก็ลงนะครับปริมาณก็น้อยผลิตได้น้อยนะครับส่งออกได้น้อยแต่ปีหน้าเนี่ยเอ่อเรื่องตัว
อืม
volume อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่เรื่องราคาจะขึ้นนะครับ ก็ถ้าเรามองง่ายๆก็คือมันก็ดีกว่านะครับที่ราคาลงด้วย volume ลงด้วยนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ของตัว soft commodity น่าสนใจนะครับแต่ตอนนี้ที่นักลงทุนต้องเริ่มมองนิดหนึ่งแล้วตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มา support ในเรื่องตัวการบริโภคนะครับในช่วงถัดไปด้วยตัวนี้ก็คือดูนะครับ buy ก่อนก็จะเป็นตัว เค เอส แอล กับ บี อาร์ อาร์ นะครับ
ค่ะ
เค เอส แอล ก็ดูแนวต้านสั้นๆบริเวณสามบาทเก้าสิบหกก็น่าจะได้เห็นนะครับ ผ่านได้ก็แนวต้านสี่บาทนะครับแล้วก็สี่บาทยี่สิบบริเวณนั้นจุดที่ไม่ควรย่อหลุดนะครับก็คือถ้าหลุดบริเวณสามบาทเจ็ดสิบก็เราหลบลงมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัว บี อาร์ อาร์ ก็แนวรับ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ นะครับตัวต้านบนก็ดูที่บริเวณสิบสามบาทนะครับแฟร์เราให้ไปที่สิบสี่
อืม
ก็หุ้นก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวอะไรนะตัวที่เราเคยแนะนำนะครับ KAMART
ใช่
แนวรับบริเวณหกบาทเจ็ดสิบห้าก็ถือว่าค่อนข้างแข็งนะครับลงมาแล้วก็ดึงขึ้นมาได้นะครับก็คือถ้าดึงกลับไปอีกที่บริเวณเจ็ดบาทได้ก็จะสบายใจขึ้นละนะครับจากจุดนี้ตอนนี้คือปิดที่ราคาสูงกันหกบาทเก้าสิบ
อืม หกบาทเก้าสิบ
นะครับ ครับคือไอตัว beauty trend เนี่ยมันเป็นเทรนด์นะครับเรื่องตัวการใช้เครื่องสำอางนะครับผู้ชายผู้หญิงการกระจายตัวทำสังคมเมืองสู่ต่างจังหวัดนะครับไลฟ์สไตล์คนที่
อืม
ดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสในการเติบโตใน ซี แอล เอ็ม วี นะครับต้องบอกว่าปีการลงทุนจากนี้ไปเนี่ยใครที่ไปแตะ ซี แอล เอ็ม วี ไว้บ้างเนี่ยจะเป็นภาพบวกนะครับเพราะว่า เอ ซี เราจะเปิดละในช่วงปลายปีนี้นะครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมองหาโอกาสที่บริษัทที่เอ่อ valuation ไม่แพงนะครับแล้วก็ลุ้นที่จะมี growth ในอนาคตได้ค่อนข้างดีตัวนี้ให้แฟร์ที่ สิบบาทหกสิบ นะครับถือว่าไฟเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับคามาดครับมาดูในเรื่องตัวราคาทองคำนะครับพี่ม่อนก็
อืม ค่ะเชิญค่ะ
กำลังลงมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับแนวรับที่ให้ไว้นะครับก็ภาพเชิงพื้นฐานเป็นลงนะครับแล้วก็แนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ทองคำนะ
ครับผม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญแนวต้าน
ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นแนวต้านแนวรับก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับถ้าหลุดมาก็บริเวณ หนึ่งพันเก้าสิบ ก่อน
เป็นลงนะ
จริงๆภาพภาพพื้นฐานเป็นลงนะครับแต่ในมุมมองผมเนี่ยทองคำผมคิดว่ามันไม่ค่อยน่าทำอะไรเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดใครจะเล่นก็ก็ดูดูหน้า short ไว้แล้วกันนะครับผมครับ
<laughs> ง่ายนะเอสหน้าช็อตเลยนะ อ่ะ
ครับ
ก็คงตามลักษณะนี้กันไปนะ เรื่องราวของการเทรดในตอนนี้นะคะเอส
ครับ มีมีใครฝากคำถามอะไรมาไหมครับ
ก็มี ทีวีทีจบไปยัง
มีมี investor ถามมาบ้างหรือเปล่าครับตัวไหน
มีมี ทีวีทีจบไปยัง
อ๋อยังไม่จบครับ
ทำไม
ซี วี ที เพิ่งเพิ่งตั้งลำขาขึ้นรอบใหม่นะครับพี่ม่อน
ทำไมมันลงมาทำไม
วันนี้ขึ้นไปที่
<laughs>
อ๋อคือต้องบอกอย่างนี้ครับสภาพตลาดที่ไม่ดีเนี่ย
ค่ะค่ะ
กลุ่มคนเล่นรอบเนี่ยนะครับก็เป็นแบบนี้แหละนะครับออกมา
ขึ้นดีๆนะเนี่ย ตั้งสองบาทสามสิบสองเอส
ครับ ก็สวยนะครับจริงๆแล้วก็ทำ
โอ้
double bottom ที่สองบาทสิบสอง
ใจสู้หรือเปล่า
คือรอบนี้ถ้าขึ้นถ้าเบรกได้เนี่ยข้างบนเนี่ยไอ้สองบาทหกสิบได้รอบนี้จะแรง
อ๋อฮะ
อืมแต่ต้องค่อยๆดูนะครับ เราต้องค่อยๆดู เราจะไม่มองภาพอะไรสวยหรูกันไป เราค่อยๆดูที่สองบาทสี่สิบก่อนนะครับ แล้วก็สองบาทห้าสิบแล้วก็สองบาทหกสิบเป็นแนวต้านนะครับ
อืม สองบาทห้าสิบกับสองบาทเก้าสิบ
ครับ ครับคือทีนี้ก็เริ่มเป็นเทรนด์ละ หลาย ๆ ที่ก็เริ่มมองมองบวกนะครับ เริ่มมีการ recommendation เรื่องตัว ที วี ที
จบ
นะครับคือธุรกิจคอนเทนต์เนี่ย
จบ
พี่ม่อนต้องบอกว่ามันความเสี่ยงน้อยกว่าตัวดิจิตอลทีวีเยอะนะครับ
อืม
อืม แล้วก็แนวโน้มกำไรมันค่อนข้างดีนะครับ น่าจะโตได้ค่อนข้างเยอะในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าด้วย เรามองกำไรปีหน้าโตมันสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปีนี้โตร้อยสิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โตร้อยสิบนะครับ ก็ก็แฟร์บาทสี่บาทสี่บาทสิบตังค์
ค่ะ
นะครับผม ครับ
ก็ไม่มีอะไรเนาะตลาดรอบนี้
ตลาดรอบนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึมซึมอึดอัด
อืม
ผมเชื่อว่า retail หลายๆคนก็ก็เบื่อนะครับ เพราะว่ามันมันเหมือนกับว่ามันยังไม่มีcatalyst มา
อืม
valuation ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ค่อนข้างถูก เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเลือกเป็นรายตัวไปนะครับ ถามว่าตลาดมันจะลงลึกกว่านี้ได้ไหม ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าเกิดมีปัจจัยลบเข้ามาเนี่ยมันกระแทกลงได้แหละนะครับ
ค่ะ
แต่หุ้นที่อยู่ในธีมนะครับ เรื่องของการลงทุนภาครัฐ หรือว่าหุ้นที่อยู่ในเรื่องของตัวการบริโภคภายในประเทศผมคิดว่าจะเป็นกลุ่มที่แข็งนะครับ
ค่ะ
คือธีมจะมาลักษณะนี้ก่อนนะครับ
อืม
ถ้าเป็นหุ้นพวกกลุ่มปิโตรเลียมเนี่ยก็หลบหลบไปก่อนนะครับ พวก
อืม
น้ำมันนะครับ พวกถ่านหินอะไรพวกนี้นะครับ ก็ก็รอรอรอไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะเลือกเนี่ย ใครเล่น Energy บางคนชอบนะครับ เล่น Energy จริงๆเนี่ย ก็ต้องดูพวกโรงกลั่นนะครับ
อืม
นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวมาตามกับรายการพี่ม่อนนะครับ
เดี๋ยววันวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดทำกันบ้านมา <laughs> ใช่ใช่
วันนั้นน่าจะเจาะลึกกัน วันที่สิบเจ็ด ตุลาคมใช่ไหมครับนะครับ
คุณเอสทำกันบ้านมาเผื่อพวกพี่หน่อยนะ
เรามี <laughs> จริงๆเรามีโปรไปอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นเป็นตัวประกอบไปกันมาเลย
เออ คุณคุณเอวินนี่เป็นใครนะน้ำจิ้มให้นักลงทุนได้รู้จักแกหน่อยสิ
ครับ ก็ก็เป็น
ที่ที่คุณเอสแนะนำเป็นผู้
ก็เป็นเอ่อนักวิเคราะห์ในกลุ่ม Energy นะครับ
เขาแกแกทำ
ที่
Energy มากี่ปีละ
ก็สิบกว่าปีนะครับ
โอ้เหรอ
สิบสิบเอ็ดปี แล้วก็เป็นนอที่ดูแลหุ้นนะครับ กลุ่มโรงกลั่นปิโตรเคมีนะครับ ในเอเชียด้วยนะครับ
โอ้โหเก่งเนาะ
นะครับผมครับก็ผ่านตัวโรงต่างชาติมาหลายที่นะครับ
อ๋อเอวินเนี่ย
ก็ถือเป็นคนที่มีความเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้ค่อนข้างดีนะครับผม
เราได้ตัวคุณเอวินมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม
ครับผมครับก็เดี๋ยวรอ
แต่แกพูดภาษาไทยได้ง่ายนะ
ครับผม
คุยเก่งกว่าเอสคล่องกว่าเอสปรือปรื้อเลย
นะครับ คนนั้นเขาโรดโชว์มาแล้วทั่วโลกครับเขาเขาโอเคครับ
อ่า อ่าเราจับเข้ามาวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนี่แหละเรื่องราวหุ้นพลังงานใครที่ติดหุ้นพลังงานก็ไปเจอกันใครที่อยากจังหวะอยากซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานก็ไปฟังกันเอาเองกันแล้วกัน
ครับ ได้ครับผมครับ
นะคะขอบคุณค่ะคุณเอส
สวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลของคุณกรภัทร วรเชษฐ์จากนั้นบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒน